สรุปผลวิเคราะห์บอลวันศุกร์ที่ สิบห้า สิงหาคมผลเป็นยังไงกันบ้างนะครับ สรุปผลวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่หนึ่งนะครับนอตเชรันพบกับโคเปเฮเกนนะครับทางเราจัดให้ไปกับ เอฟ ซี โคเปเฮเกนผลจบออกมาด้วยชัยชนะของทีมเยือนโคเปเฮเกนนะครับหนึ่งประตูต่อสามนะครับคู่แข่งเหลือสิบคนก็ชิวๆกันไปนะครับคู่นี้ตรงเป้าเข้าวินกันไปนะครับใครตามมาก็รับประทานหวานเจี๊ยบกันไปครับยินดีด้วยฮะ สรุปผลวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่สองนะครับแรนส์พบกับโอลิมปิกมาร์เซย์นะครับทางเราให้ร่วมทางไปกับผู้มาเยือนอย่างโอลิมปิกมาร์เซย์ครับผลจบออกมาโอลิมปิกมาร์เซย์แพ้ให้แรนส์ที่เล่นสิบคนตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับโดนกดนาทีบาปเก้าสิบนาทีบวกหนึ่งนะครับแพ้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเปิดลีกมาร์เซย์ไม่มาตามนัดคู่นี้พลาดไปนะครับ สรุปผลวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่สามครับ หงแดงลิเวอร์พูลนะครับพบกับเดอะเชอรี่บอร์นมัธครับเราจัดให้ไปกับหงแดงลิเวอร์พูลนะครับผลออกมาที่ชัยชนะของลิเวอร์พูลชนะไปได้อย่างสนุกนะครับสี่ประตูต่อสองสมเป็นเกมเปิดลีกพรีเมียร์ลีกนะครับคู่นี้ตรงเป้าเข้าวินยิ้มหวานกันไปใครตามมายินดีด้วยนะครับสรุปผลวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่สี่นะครับบีละบียาเรอัลเจ้าบ้านนะครับพบกับเลโอเบโดนะครับทางเรากั้นใจสวนรองไปกับเลโอเบโดน้องใหม่จบเกมนะครับบียาเรอัลชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์ครับคู่นี้ สวนไม่สำเร็จนะครับเลโอเบโดต้านไม่อยู่ครับคู่นี้ไม่เป็นไปตามที่คุยกันไว้พลาดไปนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับใครมาน้อยใครมามากหรือใครต้องทานมาม่านะครับก็เมาส์มาบ่นมาเม้นมาคุยมาขิงกันได้นะครับยินดีรับฟังเสมอนะครับ วันนี้มีลุ้นให้สู้กันอีกมากครับสู้ๆลุยๆไปด้วยกันครับวันนี้ สวัสดีประชาชนคนชอบลุ้นชอบดูบอลเช้ายันดึกที่เคารพรักทุกท่านนะครับมาพบกับเบียร์ไก่เซอร์นำวิเคราะห์บอลเด็ดคัดเน้นๆมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับก่อนจะร่วมทางไปกับเราฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งปิ๊งๆเพื่อที่จะได้ไม่พลาดอัปเดตวิเคราะห์บอลเด็ดจากช่องเรา ก่อนใครในทุกๆวันนะครับส่วนเพื่อนๆท่านใดมองหาช่องทางการลุ้นช่องทางการเชียร์ฟุตบอลที่มีครบจบทุกลีกปลอดภัยและใจดีมีทีเด็ดแจกแตกกระจายกันทุกวันเช้ายันดึกกับกลุ่มชมรมคนชอบคุยฟุตบอลหน้าปากซอยนะครับพี่ๆเขาคอย support ทุกท่านตลอดเส้นทางครับ หากท่านสมาชิกท่านใดสนใจ add มาหาเราที่ add ไลน์ แอท บี อี อี อาร์ เค เอส นะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะแล้วพบกันในกลุ่มนะครับ วิเคราะห์บอลเด็ดคัดเน้นๆจัดไปประจำวันเสาร์ที่สิบหกสิงหาคมมีดังนี้นะครับวิเคราะห์บอลเด็ดคู่ที่หนึ่งครับท็อตแนมฮอตสเปอร์พบกับเบิร์นลี่สามทุ่มวิเคราะห์บอลเด็ดในคู่ที่สองวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีวิเคราะห์บอลเด็ดในคู่ที่สามมายอร์กาพบกับบาร์เซโลนาเที่ยงคืนสามสิบนาทีวิเคราะห์บอลเด็ดในคู่ที่สี่บาเยิร์นมิวนิกพบกับสตุ๊ตการ์ตตีหนึ่งสามสิบนาทีนะครับวันเสาร์ไม่เหงาแน่นอนครับลีกใหญ่ๆเปิดแล้วพร้อมแล้วไปลุยไปเริ่มกันเลยนะครับวิเคราะห์บอลเด็ดคู่แรกครับจัดไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์เปิดบ้านรับการมาเยือนของน้องใหม่หน้าเก่าอย่างเบิร์นลี่ครับ สเปอร์เจ้าบ้านครับจบอันดับที่ สิบเจ็ด ครับในลีกแต่จบด้วยการคว้าแชมป์ยูโรปาลีกมาได้นะครับส่วนเบิร์นลี่เลื่อนชั้นขึ้นมาในฐานะรองแชมป์แชมเปี้ยนชิพครับ Head to Head ห้า เกมล่าสุดที่พบกันท็อตแนมฮอตสเปอร์ชนะไปได้ สี่ ครั้งครับเบิร์นลี่ชนะไปได้ หนึ่งหนไล่ผลเสมอกันนะครับสำหรับคู่นี้ทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้ครับเจ้านายจัดโจทย์มาให้เจ้าบ้านเหนือกว่าผู้มาเยือนถึง หนึ่งจุดห้า ครับนั่นคือท็อตแนมฮอตสเปอร์ต้องชนะสองประตูขึ้นไปครับถึงจะยิ้มหวานกันได้นะครับทางด้านโทมัสแฟรงค์ครับกุนซือคนใหม่ของท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับนำทีมลงเตะยูฟ่าซุปเปอร์คัพกับปารีสแซงต์แชร์กแมงครับเสมอในเวลาสองประตูต่อสองครับทั้งที่นำไปก่อนสองประตูต่อศูนย์นะครับและก็แพ้จุดโทษไปในที่สุดนะฮะแม้ว่าจะผิดหวังไม่ได้ถ้วยกลับไปครับแต่ต้องขอชื่นชมว่าสู้ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับเพราะว่าแซงแชกแมงแข็งแกร่งเหลือเกินฮะ ส่วนผู้มาเยือนอย่างเบอร์ลี่ครับเดินสายอุ่นเครื่องเดือนสิงหาคมครับสองเกมแพ้ไปทั้งสองเกมครับดูสภาพน่าจะยังไม่พร้อมเท่าที่ควรนะครับคู่นี้ดูแล้วท็อตแนมฮอตสเปอร์พร้อมกว่าแถมได้เล่นเกมแรกต่อหน้าแฟนบอลตัวเองนะครับสามคะแนนแรกคงจะจัดงานใหญ่ฉลองนายใหม่เป็นแน่แท้ครับสองประตูที่ต้องการครับไม่น่าพลาดครับจัดไปกับท็อตแนมฮอตสเปอร์มาไหวครับพร้อมติดสูงไปด้วยนะครับคู่นี้ วิเคราะห์ฟุตบอลเด็ดในคู่ที่สองครับยังคงอยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับระหว่างหมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์นะครับเปิดบ้านเกมแรกของฤดูกาลรับการมาเยือนทีมสุดแกร่งอย่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ วูฟจบอันดับที่สิบหกเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับหนีตกชั้นได้สำเร็จส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจบในอันดับที่สามนะครับได้เล่นบอลยุโรปนะฮะห้าครั้งพบกันล่าสุดวูฟชนะได้หนึ่งครั้งครับแมนซิตี้ชนะไปสี่หนไร้ผลเสมอกันสำหรับคู่นี้ครับ ทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้เจ้าภาพจัดโจทย์ไปที่แมนซิตี้เหนือกว่าที่ช่อง หนึ่งทับ หนึ่งจุดห้า ครับนั่นต้องการสองประตูถึงจะแตะขอบฟ้าได้นะครับทางด้านเจ้าถิ่นวูฟเดินสายอุ่นเครื่องสี่เกมไม่ชนะเลยนะครับแพ้ไปสามเสมอไปหนึ่งนะครับส่วนทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ปกวาร์ดิโอลาครับพร้อมลุยสุดๆครับได้เตรียมทีมตั้งแต่คลับฟีฟ่าเวิลด์คัพที่อเมริกาจบด้วยการถล่มปาเลโมสามประตูต่อศูนย์ในเกมสุดท้ายของปรีซีซั่นนะครับเนื่องจากวูฟเองครับต้องเสียผู้เล่นไปหลายคนครับมีการเปลี่ยนทีมค่อนข้างมากครับพร้อมแทบจะไม่มีเลยนะครับสำหรับความพร้อมฮะต่างจากซิตี้ลิบลับครับที่พร้อมบวกสุดๆครับเกมนี้ขออยู่ไปกับความพร้อมของผู้มาเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้พร้อมกับสายสูงปฏิบัติหน้าที่ตามไปด้วยครับ วิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่สามครับย้ายมาชมลาลีกาสเปน มายอร์กาพบกับบาร์เซโลนาเจ้าบุญทุ่มนะครับเป็นเกมแรกของทั้งสองทีมฮะเจ้าทีมมายอร์กาครับจบอันดับที่สิบฤดูกาลที่ผ่านมาครับส่วนบาร์เซโลนาจบมาด้วยการเป็นแชมป์ครับ Head to Head เจอกันห้าเกมล่าสุดเป็นบาร์เซโลนาชนะไปได้สี่หนและผลเสมออีกหนึ่งครั้งนะครับ มายอร์กาไม่เคยชนะบาร์เซโลนาได้เลยครับทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้ครับ เจ้าขุนท่านกั้นโจทย์มาให้ผู้มาเยือน อย่างบาร์เซโลนาดีกว่าหนึ่งช่วงตัวใส่ปิ๊งนะครับ กำลังดีเลยครับแม้ว่ามายอร์กาเองเตรียมทีมมาค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับเดินสายอุ่นเครื่องหกเกมชนะไปถึงสี่เกมครับแพ้ไปแค่หนึ่งส่วนบาร์เซโลนาครับปีซีซั่นที่เอเชียสามเกมชนะสบายๆกับอีกหนึ่งเกมที่คัมป์นูครับชนะโหดกับโคโมไปห้าประตูต่อศูนย์นะครับด้วยคุณภาพแชมป์เก่ามากมายกว่าที่เจ้าบ้านมายอร์กาจะต้านไหวครับจึงขอไปกับผู้มาเยือนอย่างเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาซ่าที่สุดนะครับเกมแรกไม่สะดุดแน่นอนฮะ วิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่สี่ครับปิดท้ายที่เยอรมันซุปเปอร์คัพนะครับ ม้าขาวสตุ๊ตการ์ทพบกับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับสตุ๊ตการ์ทเป็นแชมป์ฟุตบอลถ้วยครับส่วนบาเยิร์นมิวนิกเป็นแชมป์ลีกครับ Head to Head ห้าเกมล่าสุดครับ ม้าขาวสตุ๊ตการ์ทชนะไปได้หนึ่งครั้งครับบาเยิร์นมิวนิกชนะไปสี่หนไล่ผลเสมอกันสำหรับคู่นี้ครับทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้เจ้าภาพจัดโจทย์ไปที่บาเยิร์นมิวนิกดีกว่าหนึ่งช่วงตัวใส่ปิ๊งปิ๊งนะครับออกมาแบบนี้ก็ถือว่าพอไหวครับ แม้ว่าสตุ๊ตการ์ทจะเดินสายอุ่นเครื่องได้ผลออกมาค่อนข้างดีเลยนะครับสี่เกมแพ้แค่เกมเดียวครับมีความพร้อมสำหรับฤดูกาลใหม่ครับแต่ไม่ใช่สำหรับเกมนี้ฮะกับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกที่ได้เตรียมทีมมาตั้งแต่รายการขับฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพนะครับที่อเมริกาต้องบอกเลยว่าพร้อมแบบสุดๆครับมิหนำซ้ำครับม้าขาวสตุ๊ตการ์ทครับเจอเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกทีไรครับแพ้ยับออกมาทุกทีนะฮะคู่นี้ขอฝากความหวังไปกับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกพร้อมกับติดสูงพกพาไปด้วยนะครับ ทบทวนวิเคราะห์บอลเด็ดคัดเน้นๆจัดไปทิศทางใดกันบ้างนะครับคู่ที่หนึ่งท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับนัดแรกในบ้านน่าจะผ่านโจทย์ได้ไม่ยากครับคู่นี้ใส่สูงทำงานไปด้วยครับคู่ที่สองแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับพร้อมบวกมากกว่าวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์นะครับตีโจทย์แตกแน่นอนครับพร้อมกับติดสูงควบไปด้วยเช่นกันครับคู่ที่สามครับเชียร์ไปกับผู้มาเยือนอย่างเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาหนึ่งช่วงตัวซ่าสุดๆไปเลยนะครับจัดไปกับบาร์เซโลนาครับคู่ที่สี่ครับจัดไปกับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับหนึ่งช่วงตัวไม่กลัวม้าขาวสตุ๊ตการ์ทแน่นอนครับพกส่วนสูงติดตัวไปด้วยนะครับ จบไปกับวิเคราะห์บอลเด็ดที่เราเต็มใจคัดเน้นๆมาให้เพื่อนๆด้วยความเต็มใจนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งปิ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน beer kaiser ขอขอบพระคุณมาณที่นี้ก่อนจากกันครับฝากช่องทางดีๆมีทีเด็ดมาแจกฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายสนใจร่วมทางไปกับเราแค่ add ไลน์มาที่ แอท บี อี อี อาร์ เค เอส นะครับมีแอดนำหน้าด้วยหรือหมุดในคอมเมนต์ที่เราปักไว้ให้ก็ได้นะครับแล้วพบกันในชมรมคนชอบคุยฟุตบอลหน้าปากซอยครับ ไม่มีคำว่าสายหรือไม่ทันแล้วนะครับสำหรับการเริ่มต้นใหม่เป็นกำลังใจให้กับทุกคนเสมอนะครับขอให้ทุกคนโชคดี ดูฟุตบอลให้สนุกสวัสดีครับ